เอ๊ะองศาไหนนะที่มันหายไปอ่ะ ความคิดเหรอ หรือสายสัมพันธ์ หรือการเงิน หรือสุขภาพ มาหาคำตอบกันดีกว่าค่ะ ใครมาฟังนะยังไม่กด subscribe นะ กดเลยค่ะ นิ้วชี้อยู่ไหน กดเลยให้กำลังใจจูนนะคะ แล้วก็เติบโตไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับจูนนะคะ กับเพจองศาที่หายไปค่ะ วันนี้นะคะเจอกันครั้งแรกแล้ว ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะกับ Subscribe นะคะ 2,000 กว่าแล้วดีใจมากๆเลยนะคะ ทุกท่านนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนในที่นี้นะคะ เป็นผู้สนับสนุนนะคะ แล้วก็มีส่วนร่วมนะคะทำให้ช่ององศาที่หายไปของเราเนี่ยเติบโตเราก็จะเติบโตไปด้วยกันแบบนี้อีกเนาะก็หลายคนก็แบบอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยช่ององศาที่หายไปเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเพราะอะไร คืออย่างนี้ค่ะเดี๋ยวจูนจะเล่าให้ฟังเป็นเพราะว่าอย่างนี้ คือเหมือนกับว่าวันนี้เนาะเหมือนพอจูนใช้ชีวิตมาเนาะมันก็เหมือนกับมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรนะที่มันหายไปอะแล้วแบบมันทำให้เราแบบไม่มีความสุขเนาะหรือว่าแบบยังที่จะแบบเติบโตประสบความสำเร็จอะไรเนี่ยยังไม่เต็มที่ใช่ไหมคะจูนก็มาคิดไงว่าแบบ เอ๊ะตรงไหนนะที่มันหายไปอะจูนมีความรู้สึกว่าเราจะต้องค้นหานะคะแล้วก็พัฒนา skill ตรงนั้นหรือความคิดตรงนั้นให้มันแบบเติบโตขึ้นเนาะเพราะจูนเชื่อว่าทุกอย่างอะไม่ว่าจะเป็นความสามารถความคิดหรืออะไรเนี่ยมันสามารถที่จะพัฒนาแล้วเกิดขึ้นได้ไม่ใช่ว่าแบบ ฉันเกิดมาแบบนี้เราก็แบบกลายเป็นแบบนี้เลยไม่ใช่นะเราสามารถที่จะเติบโตและพัฒนาไปด้วยกันได้ตลอดนะคะเนาะทีนี้เนี่ยจูนก็มาคิดเลยว่าแบบ เฮ้ยสมมติว่าเราอยากจะมีความสุขใช่ปะเป็นคนประสบความสำเร็จที่มีความสุขอะเฮ้ยมันจะต้องแบบ หาคำตอบมาจากตรงไหนบ้างใช่ปะจูก็ไปดูไงคนที่ประสบความสำเร็จใช่ไหมคะเขาก็ต้องแบบมีสุขภาพอะใช่ปะสุขภาพเนี่ย ไม่มีความสำเร็จใดที่แบบมาทดแทนความสำเร็จทางด้านสุขภาพได้ใช่ไหมคะ มันก็ต้องแบบแข็งแรงอะวันนี้เรามีเงิน100 ล้านใช่ไหมคะแต่ว่าเราแบบนอนติดเตียงให้อาหารทางสายยางอะไรอย่างนี้มันก็คงไม่ใช่ใช่ไหมตูก็รู้สึกว่ามันก็ไม่มีความสุขสำหรับจูนเนาะอันนี้เหมือนเรามาแชร์กันเนาะ หรือว่าแบบทางด้านความสัมพันธ์ใช่ปะ แบบทะเลาะกับสามีทุกวันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ใช่ปะมันก็ไม่มีความสุขใช่ปะ หรือว่าแบบยังไงดีอะการเงินอย่างเงี้ยแบบโห ถ้าเราแบบคือการเงินมันก็ทำให้ชีวิตเราสะดวกสบายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหรือว่าแบบเราอยากดูแลสุขภาพมันก็ต้องมีตรงนี้การเงินเพิ่มขึ้นมาเนาะเราก็จะแบบเอ๊ะเราจะแบบบางทีหาเงินมาได้เยอะมากเลยอะแต่มันหายไปหมดเลยใช่ไหมคะแบบเราตรงนี้เราจะแบบไปตามหาตรงไหนใช่ป่ะตรงไหนที่มันเป็นรอยรั่วตรงไหนที่มันหายไปในความคิดของเราอย่างงี้ใช่ไหมคะ หรือว่าแบบความคิดแนวความคิดของคนประสบความสำเร็จอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแบบอย่างเช่นแบบจูนเป็นคนที่แบบมีขี้เยอะอ่ะขี้เยอะอ่ะใครเป็น <laughs> แบบขี้กลัวใช่ไหมขี้อายอย่างเงี้ยค่ะแบบขี้สงสัยอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าแบบ ขี้โกรธขี้หงุดหงิดอะไรเงี้ยแบบตรงเนี้ยก็นี่ไงจูก็ตามหาว่าเราจะเปลี่ยนแปลงยังไงใช่ไหมคะนี่แหละมันเป็นทำให้มันเกิดช่องนี้ขึ้นมาเนาะว่า เนี่ยจูนน่ะก็เดินทางมาถึงจุดจุดนึงแล้วนะจูก็พัฒนามาถึงจุดจุดนึงแล้วนะ จูนว่านะมันไม่ใช่แบบคือทุกอย่างมันเป็นเรื่องใหม่สำหรับจูนเนาะบางสิ่งบางอย่างอะจูนก็ไม่เคยทำมาก่อนเหมือนกันนะคะอย่างเช่นแบบอ่านหนังสืออย่างเงี้ยเนาะคือไม่ได้เป็นคนชอบอ่านหนังสือนะคะ แต่ว่าจูนเห็นคนที่ประสบความสำเร็จแบบในโลกใบนี้เลยอะเขาอ่านหนังสือกันเยอะมากนะคะจูนก็แบบไม่รู้ใครเป็นบ้างนะจูนเป็นคนที่แบบอ่านหนังสือสอบอะอ่านหนังสือบรรทัดนั้นนะ3รอบอะยังไม่ผ่านบรรทัดนั้นเลยเพราะอะไรไหมคะหลับ <laughs> หลับตลอด แต่ว่าเป็นเพราะว่าเราเนี่ยจูนคิดว่าสิ่งที่แบบจูนพัฒนาขึ้นมาเนาะจากประสบการณ์ตัวเองเลยอะ ช่วงแรกๆมันยากนะใช้เวลาด้วยแล้วมันก็ไม่ชินอะมันเป็นเรื่องอะไรที่มันฝืนมากๆเลยนะคะ แต่เมื่อจูนทำตลอดฝืนตัวเองตลอดนะคะเราก็รู้ว่าอันนี้มันเป็นเงื่อนไขของคนที่ประสบความสำเร็จความสำเร็จเนี่ยชอบแบบนี้แหละจูนก็พัฒนาตรงนี้ขึ้นมานะคะมันเกิดจากการที่เราเรียนรู้นะคะแล้วก็แบบไปค้นหาว่าตรงนี้มันขาดหายไปสำหรับจูนเนาะจูนก็มาพัฒนาแล้วฝึกเขาขึ้นมาก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้นะคะจนแบบว่าจูนมีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราแบบมาแชร์กันนะคะแล้วก็ เติบโตนะคะพัฒนาไปด้วยกันเนี่ยมันจะสนุกขนาดไหนเนาะแล้วก็เดี๋ยวจูนนะคะก็จะแบบ มาทำคลิปนะคะว่าแบบเฮ้ยเราพัฒนาทางไหนบ้างเนาะไม่ว่าจะเป็นสุขภาพความคิดความสัมพันธ์อะไรเงี้ยเนาะอย่าลืมนะคะทุกคนวันนี้นะคะเรานะเปลี่ยนแปลงวัน1องศานะคะ1วัน10วันเนี่ยไม่เห็นอะไรเลยค่ะไม่เห็นอะไรเลยแบบท้อด้วยซ้ำนะเพราะมันฝืนตัวเองใช่ปะ แต่ว่าอย่าลืมนะคะว่า100วันละ1,000วันละจะเป็นยังไงนะมันจะเปลี่ยนแปลงไปโดยไม่เห็นเค้าโครงเดิมเลยนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะมาติดตามจูนะคะกับเพจ องศาที่หายไปค่ะ